จัดงานเลี้ยงพนักงานอำเภอบ่อวินจังหวัดชลบุรีหูย่างดีนะครับหูย่างดีแปะซะปลาช่อนทอดหั่นเป็นชิ้นให้แบบนี้นะครับผมหวานร้อนข้าวเหนียวเผือกนะสวัสดีครับผมวันนี้มาพบผมเจมส์โต๊ะจีนอึ้งพิชาญโภชนาโต๊ะจีนมาตรฐานสากลนครปฐมอีกเช่นเคยครับวันนี้เราเดินทางมาไกลเลยมาอำเภอบ่อวินจังหวัดชลบุรีนะครับมาจัดงานเลี้ยงพนักงานจำนวน 20 โต๊ะนะครับผมนี่ธีมสีฟ้าแบบนี้นะครับจัดโต๊ะสวยๆแบบนี้นะครับ มีเรื่องน้ำดื่มให้แบบนี้นะครับผมพร้อมบริการน้ำแข็งให้แบบนี้นะครับอุปกรณ์บนโต๊ะก็มีให้แบบนี้เลยนะครับผมนี่ อุปกรณ์บนโต๊ะที่ท่านเห็นนี้นะครับมีให้ตั้งแต่ราคา 1,500 บาทขึ้นไปนะครับมีให้หมดเลยนะครับผมไม่ว่าท่านจะสั่งจำนวนน้อยจำนวนมากระยะทางใกล้ระยะทางไกลเรามีให้หมดเลยนะครับ มาเดี๋ยวตามไปดูกันว่าวันนี้มีเมนูอาหารอะไรบ้างนะครับผมนี่ครับหน้าตาเมนูอาหารวันนี้ครับผมเชิญมาตากล้องมาใกล้ๆครับผม นี่ข้าวเกรียบ นี่ครับ ออเดิร์ฟ5อย่าง นี่ครับ เป็ดยัดไส้จำช่ายตัวใหญ่ๆเบ้งๆนี่ครับ น้ำราดเข้มข้นนะครับ ปลากระพงนึ่งมะนาวเป็นตัวเบิ่มเทิมเลยนะครับผม หูฉลามน้ำแดงเนื้อปูปูก้อนนะครับดูหูฉลามเราใช้อย่างดีนะครับนี่ดูนะครับ ดูครับดูหูน่ากินไหมล่ะครับหูอย่างดีนะครับหูอย่างดี ข้าวผัดปู ดูสีสันนะครับว่าน่ากินขนาดไหนนะครับสียังน่ากินขนาดนี้รสชาติจะขนาดไหน ขาหมูกรอบ3รสครับเต็มเต็มจานแบบนี้นะครับผมหั่นชิ้นให้เรียบร้อยนะครับรอกระดูกให้ด้วยนะครับผมราดกินง่ายแน่นอนนะครับ แปะซะปลาช่อนทอดนะครับหั่นเป็นชิ้นให้แบบนี้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับ และของหวานอย่างสุดท้ายนะครับผมเป็นข้าวเหนียวหวานร้อน ข้าวเหนียวเผือกนะครับผมนี่เลย หากใครสนใจแบบนี้นะครับติดต่อสอบถามโทร 098-2615661 Line ID apichanjame เจมส์โต๊ะจีนอึ้งพิชาญโภชนายินดีให้บริการทุกท่านครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับสวัสดีครับ